เหลืองดีครับผม เพราะว่าน้ำของเพิ่นนี่เป็นน้ำขุ่นๆ แล้วก็สิบ่คือ สีเพิ่นนี่บ่คือเป็นปลาดุกยักษ์เลย เป็นปลาดุกบิ๊กอุยพุ้นเด้อครับพี่น้อง สีเหลือง คือกันกับปลาดุกนาเฮาเลย เฮาเลี้ยงปลาแล้วเฮาสิเจอปัญหาก็คือนี่ล่ะ อาหารของเฮานี่แหละครับผม อันดับแรกก็ปัญหามาเลยล่ะ เฮาสิบ่มีอาหารให้ปลาเฮากินเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาซื้อตั้งแต่อาหารตามท้องตลาดหลายก็แพง ก็เฮาก็สิเอากำไรมาจากไสครับ ซื้อปลานำแหน่ มาให้อาหารปลาเลี้ยงปลาซั่วสิใหญ่ ซั่วสิฮอดสามเดือนสี่เดือนเขาสิจับขาย เบิดอาหารไปหลายสอบ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาดุกยักษ์หรือว่าปลาดุกรัสเซียเฮานะครับเนาะ นี่ครับผม ข้างหลังของบ่าวนองนี่ก็เริ่มสิมาหลายแล้วปลา พู้นครับ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เถียงนาน้อยเฮานี่ก็บรรยากาศดีครับผม จุดชมวิวของเฮา พอได้นั่งเล่นเวลานี่ก็ให้อาหารปลา นี่ครับผม ความสุขของเฮาได้อยู่กับไร่กับสวน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งปลาดุกยักษ์หรือว่าปลาดุกรัสเซียเฮาว่าไซส์ใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันหลายเทื่อแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ดึงขึ้นให้เบิ่งก็เบิ่งแล้ว ตักให้เบิ่งก็เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าปลาเฮาสิกินอาหารดีบ่ หรือช่วงนี้เป็นจั่งใดแหน่ นี่ครับผม หลังจากเอาผักออกให้เพิ่นนำแหน่ เดี๋ยวจะตักออกเบิดอยู่ครับ จะเอาเอาตัวใหม่มาใส่เนาะ ให้เพิ่นเขียวๆอยู่ในกระชังเฮา ไปเบิ่งกันเลยครับผม มาเบิ่งครับผม มาให้อาหารปลาดุกยักษ์หรือว่าปลาดุกรัสเซียเฮา เลี้ยงไว้ พูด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  เบิ่งว่าแต่ได้ยินเสียงพี่น้อง ได้ยินเสียงมาเลย นี่ โอ้ โตเหลืองดีครับผม เพราะว่าน้ำของเพิ่นนี่เป็นน้ำขุ่นๆ แล้วก็สิบ่คือ สีเพิ่นนี่บ่คือเป็นปลาดุกยักษ์เลย เป็นปลาดุกบิ๊กอุยพุ้นเด้อครับพี่น้อง สีเหลือง คือกันกับปลาดุกนาเฮาเลย เลี้ยงไว้อยู่ในกระชังของเฮาก็เป็นตาเบิ่งอีกแบบหนึ่งอยู่ เดี๋ยวจั่งสิได้ไปพาพี่น้องไปเบิ่งอีกอยู่ในบ่อดิน บ่อดินสิเตรียมเอามาใส่ในกระชังขึ้นไว้อยู่ เพราะว่าจักหน่อยสิเป็นหน้าฝน สิจับยากเนาะครับเนาะ นี่ข้างๆของเฮานี่ก็จะมีเหมือนเดิมพุ้น แซวๆ เป็นปลาดุก ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกบิ๊กอุย เป็นปลาดุกนานะครับเด้อ ปล่อยก่อนหมู่รอบแรกพุ้นครับ นี่ เวลาไซส์ของเฮานี่รุ่นนี้พอกินแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เอาเบ็ดมาซีดเอาได้เลย พุ้น ของเพิ่นรุ่นนี้โตใหญ่แล้ว โตใหญ่โตงาม เริ่มพอดีแล้ว พอดีเป็นอาหารของเฮาได้แล้ว โอ้ ข้างๆเพิ่นก็สิเป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิลแหน่ นี่ครับ เอาไว้ให้มีหลายๆปลา เฮาได้กิน มาเบิ่ง เบิ่งข้างๆนี่ก็ ตัวสูบขึ้นมาครับนี่ สูบบ่อขึ้นมาแล้วก็เอามาพักไว้นี้ เวลานั้นเราก็จะจับกินได้ง่าย ถึงปลาตะเพียนปลาจระเม็ดแหน่นี่เพิ่นบ่ทันรู้มากินดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งจะเอามาปล่อยได้อยู่ประมาณมื้อสองมื้อ ที่กินแหน่ก็พวกเป็นปลาเข็งปลานิลอยู่ในหั้นล่ะครับผม เวลานั้นเพิ่นรู้เห็นหมู่กินแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็จะมากินคือหมู่คือกัน ก็สิขึ้นมากินตามหมู่เพิ่นนี่ล่ะ บ่แม่นเริ่มสิรู้จักอาหารแล้วบ่พี่น้องเป็นปลาธรรมชาติเลยเด้อครับจากหนองใหญ่เฮานั่นนะหนองใหญ่ๆนั่นบ่าวน้องก็เอามาปล่อยไว้นี่ห้วยบ่แม่นสิสามโลอยู่บ่ครับเอามาปล่อยไว้เมื่อวานเนาะแต่ว่าปลาค่อนี่สิบ่ปล่อยเพราะว่า แพแยงส่ำนี้เพิ่นกระโดดคือเก่า ปลาค่อนั่นต้องปล่อยแพแยงสูงกว่าพู้นครับ แพแยงต้องเป็นรุ่นนั้นรุ่น ขังกบสิโดดบ่ถึงนะครับ รุ่นสูงๆเนาะครับเนาะ ถ้ารุ่นส่ำนี้โดดคือเก่าพู้นครับ เบิ่งปลาอยู่ในหนองเฮาก็ กินอาหารดี นี่ครับตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยก็ถือว่าบ่มีโรคมีภัย บ่ วายพอโตครับ อยู่ครบสมบูรณ์แบบเลยซื้อมาห้าร้อยกว่าโต นี่ครับห้าร้อยกว่าโตนี่ก็แยกออกให้เป็นอยู่ในบ่อดินนำเลี้ยงไว้สองบ่อ มาเบิ่งไซส์ของเพิ่นก็สูสีกันอยู่ครับในกระชังของเฮานี่ก็ถือว่าเลี้ยงก็ ใหญ่ได้ไวอยู่ กลายเป็นส่ำบ่แม่นเป็นปลาดุกยักษ์แล้วครับเป็นปลาดุกอุยเฮาบิ๊กอุย นี่ โตเพิ่นนี่ไซส์สวยๆงามๆขนาดกระชังของเฮานี่ก็คือเก่าล่ะพี่น้องสองคูณสามเนาะครับเนาะสองคูณสามก็ ของเพิ่นนี่กระชังนี่ก็อยู่เมตรยี่สิบก็แล้วแต่พี่น้องสิหย่อนลงลึกลงตื้นเนาะครับเนาะเหลือไว้ในน้ำสามสิบเซน หรือว่าลงน้ำห้าสิบเซนนี่ก็ได้ เพราะว่าปลาดุกนี่สิเป็นปลาที่บ่โดด นะครับเอาสูงเอาต่ำก็ได้น้ำเฮาลึกเฮาก็ปล่อยลงไปลึกๆจักหน่อย น้ำเฮาตื้นเฮาก็ให้เพิ่นอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าดีอยู่เลี้ยงในบ่อดินนี่ก็เจริญเติบโตได้ไวคือกัน เลี้ยงให้ได้หลายหลากให้มีหลายๆแบบหลายอย่าง นะครับ ทางพู้นก็สิเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิล พอได้กินเป็นเมนูของเรานี่ล่ะเลี้ยงไว้ นั่นจุดชมวิวของเราก็เถียงนาน้อยเราคือเก่าพอได้นั่งแล้วก็ มีหม้อง ดังไฟย่างปลาครับตรงนั้นทางพู้นปลูกผักขึ้นไว้บักบวบบ่ทันขึ้นอยู่ครับแต่ว่า ไอ้ผักกะเพราอยู่ข้างๆนี่ขึ้นกำลังงามแหน่ข้างเถียงเราเนาะครับเนาะ บริเวณของเถียงเรานี่ก็ ใช้สอยได้ดีอยู่ครับก็เตอต่อเถิบออกมาก็เฮ็ดให้เป็นเถียงนาเราโบราณโบราณเรานี่ล่ะไว้ที่สุดครับพอได้นอนนั่งเล่นชิลๆอยู่เถียงนาน้อยเรานี่ล่ะ ย่างปลา ได้เลยทางพู้นบ่าวนองก็เฮ็ดเป็นเตาพอได้ดังไฟได้ นั่งได้ กินข้าวได้จริงครับพี่น้องครับ ตรงนี้เนาะ กลายเป็นเพิ่นมีคันคูใหญ่ๆ บ่าวนองก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเถียงนา พอได้นั่งแล้วก็หย่อนขาลงมาในน้ำแหน่ นี่ครับ เฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาล่ะพี่น้อง ต่อเติมแต่งไปนะครับ โอ้ ปลาดุกเฮานี่ก็ถือว่าเลี้ยงแล้วก็ไซส์สวย ใหญ่ไวงามไวอยู่ พู้นครับ นี่ครับ ผักเฮานี่ก็เริ่มสิตักออกให้เบิดอยู่นี่ เพราะว่าปลาเฮากินรากเพิ่นแล้ว ก็จั่งจะเอานี่ครับนี่ ม้วนเขียวๆนี่ลงไปใหม่ ให้เป็นฮ่มเป็นร่มเป็นเงาให้ปลาเฮานำ ตรงนี้ก็คือเฮาปล่อยไว้เลี้ยงไว้หมดครับ ม้วนนั้นก็สิเขียว เวลาปลาเฮาสิมีฮ่มอาศัยร่มเงาของเฮาได้ ว่าจะมาให้อาหารปลานี่ก็บ่อยากออกจากนี่แหละครับผม ความสุขของเฮา ความสุขเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าก็ยิ่งใหญ่ที่สุดของเฮาเฮ็ดได้สร้างได้นะครับ บัวเฮาก็ปลูกขึ้นมา เริ่มสิสวยงามแล้ว นี่ครับ แต่ก่อนนี่บ่าวนองก็เฮ็ดอยู่นี่ก็สักกระชังนำแหน่ เป็นกระชัง แต่ก่อนมีน้ำอยู่ในหั้นบ่อเดียวนะครับเนาะ แล้วก็สักเป็นกระชังลอย ทีแรกก็เป็นกระชังแบบนี้ครับผม น้ำขึ้น ขึ้นตามน้ำบ่ได้เนาะ ลงลงตามน้ำบ่ได้ ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นกระชังลอยแบบนั้นครับ เฮ็ดให้เบิ่งหลายแบบอยู่ ทางนี้ก็สิเป็นกระชังลอย นี่ ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นลงได้ นี่ เอาไอ้ทุ่นใส่ เพิ่นก็สิลอย นั่นก็สิมีปลาเข็ง ปลานิล สารพัดปลา ส่วนทางนี้ก็สิเป็นพวก เป็นปลานิล ปลาตะเพียน นี่ครับ ให้เบิ่งหลายๆปลาไปนำ นี่แต่ก่อนนี่เฮ็ดกระชังนี่ล่ะ สักไว้ ในบ่อนี่เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาได้หลายครับ เฮ็ดกระชังอยู่ประมาณนี้ ก็เลี้ยงปลาได้อยู่ในบ่อเฮานี่ ห้อย บ่แม่นสิห้าหกกระชังบ่ครับ มีบ่อเดียวเนาะ สมมุติพี่น้องมีบ่อเดียวก็เฮ็ดกระชังสั่นใส่ เวลาเฮาก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้เลยเด้น่ะ เพราะว่าบ่าวนองก็เฮ็ดมาแล้ว นี่ครับ ฝั่งข้างๆ ไอ้ลงมานี่ก็สิเป็นข้างบ้านเฮาแหละ ปลูกของกินเล็กๆน้อยๆไปนะครับ กล้วยแหน่ มะนาวแหน่ ชะอมผักขา นี่ปลูกมา นั่น ใบบัว ต้นบัวเฮาก็ขึ้นแล้ว นี่ผักกะเพรานะครับ ก็สิเป็นเถียงนาน้อย นั่งเล่นชมวิว นี่ มาทางนี้ก็สิมีปลาดุกยักษ์ ดุกยักษ์ ดุกรัสเซียเฮานี่แหละครับผม แซวอยู่ในนี้เลย สารพัดปลาไว้ ให้มีหลากหลายพุ้น ว่าตั้งแต่อันติงมาโลดครับผม นะ โอ้ ตัวใหญ่ ใหญ่ไว ให้อาหารที่ครับ เริ่มแรกก็คือให้อาหารเม็ดเล็กเด้อพี่น้องเด้อ เม็ดน้อยๆนี่ซะก่อน ประมาณจักเดือนหนึ่ง เฮาก็จั่งเปลี่ยนอาหารไซส์ใหญ่ขึ้นมา กะว่าเพิ่นใหญ่แล้ว เปลี่ยนอาหารไซส์ใหญ่ ของบ่าวน้องนี่ก็ควบคู่กันไป ก็คืออาหารปั้นก้อนแหน่เนาะครับเนาะ อาหารปั้นก้อนเฮาก็มาโยนลง คือให้อาหารเม็ด อาหารเม็ด ยามมื้อเช้าเฮาก็ต้องมาให้อาหารปั้นก้อน ยามมื้อแลงสลับกันไป ในบ่อนี่ก็โยนลงไปจักสามก้อนก็พอแล้วครับ คือเฮาเวลาบ่ค่อยหลายนี่ก็มาให้โยนๆๆลงไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิไล่ตอดกินเอง เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องมาเฮ็ดใหม่อยู่ดอกครับผม อาหารปั้นก้อนของบ่าวนองก็ให้เพิ่นเบิดแล้ว เบิดเฮาก็เฮ็ดขึ้นใหม่ หมุนเวียนอยู่นี่ครับผม เพราะว่าของทุกอย่างก็อยู่ในสวนเฮานี่แหละครับผม หากผู้ใดอยากเบิ่งก็ลองพิมพ์เข้าไปเบิ่งของบ่าวนอง บ่ได้หวงนะครับเนาะ ก็อยากให้พี่น้องได้ลดต้นทุนไปนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับพี่น้อง อยู่ในหั้นของบ่าวนองก็มีเฮ็ดให้หลายๆคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เวลานั้นเฮาเลี้ยงปลาแล้วเฮาสิเจอปัญหาก็คือนี่ล่ะ อาหารของเฮานี่แหละครับผม อันดับแรกก็ปัญหามาเลยล่ะ เฮาสิบ่มีอาหารให้ปลาเฮากินเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาซื้อตั้งแต่อาหารตามท้องตลาดหลายก็แพง สอบหนึ่งคุมื้อนี่ก็ตกไปห้าหกร้อยแล้วครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาก็สิเอากำไรมาจากไสครับ ซื้อปลานำแหน่ มาให้อาหารปลาเลี้ยงปลาซั่วสิใหญ่ ซั่วสิฮอดสามเดือนสี่เดือนเขาสิจับขาย เบิดอาหารไปหลายสอบ เวลาขายมาสอบหนึ่งตกไปห้าร้อยหกร้อย ซั่วสิใหญ่ฮอดสามเดือน นี่ครับ ลองคิดเบิ่ง ซั่วสิฮอดสามเดือนนี่ก็เบิดไปแล้วสามสอบสี่สอบ ขายปลาไปก็บ่ได้กำไรคืนมาเนาะครับเนาะ เอาไปเอามาก็สิกลายเป็นได้จกทุนเจ้าของใส่ นี่แหละครับผม หมุนเวียน ก็เลยกลายเป็นเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ลดอาหารตรงนั้นลงมา คือเฮาหามาให้ยามมื้อเช้ามื้อแลง ก็คือในภายสามเดือนนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ลดอาหารลงมา ให้ให้เฮาได้มีกำไรเนาะครับเนาะ ตรงนี้บ่าวนองก็เลยว่าของทุกอย่างอยู่ในสวนเฮามีอยู่ เพียงแต่เฮาสิมองข้ามไปเองเท่านั้นล่ะครับผม เฮาก็เฮ็ดให้เกิดประโยชน์ ก็ค่อยเข้าไปเบิ่งในหั้นล่ะ บ่าวนองก็เฮ็ดไว้สารพัดอย่างสารพัดประโยชน์ พอได้ให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปนำกันล่ะครับผม เพราะว่าแต่ก่อนบ่าวนองก็เฮ็ดแล้วก็เออ ลองเลี้ยงเบิ่งเอาอาหารเฮามาขายปลาแล้วก็คือคือให้ตั้งแต่อาหารเบิดเนาะครับเนาะ บานเฮาสิมีเงินทุนจากไสเฮาสิไปซื้อปลามาเลี้ยงต่อ เฮาขายไปแล้วนี่ครับผม กลายเป็นคุมื้อนี้ก็เลยลดค่าอาหารลดค่าใช้จ่ายลงมาหลาย ก็เลยกลายเป็นพอได้กำไรนำแหน่ ถ้าขายนะครับเนาะก็ได้กำไรก็เลยซื้อปลาแล้วเหลือหั้นเราก็ได้ใช้สอยไปครับผม หมุนเวียนกันอยู่นี่ ตรงนี้ก็คือของบ่าวนองช่วงนี้ก็คือไว้ถ้าให้เจ้าของได้กินก่อน ให้มีอยู่มีกินก่อนล่ะครับผม อันดับแรกบ่ทันได้ว่าอยากขายบ่ทันได้นี่นะครับเลี้ยงไว้ให้ใหญ่โลด จั่งใดนี่จักหน่อยนี่ก็บ่ยัง บ่ต้องคิดว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายไส เพราะว่าหลายคนก็มีแต่ถามคำนี้นะครับพี่น้อง เฮาเลี้ยงแล้วเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ้ากินนี่ครับผม จักหน่อยเดี๋ยวเฮาก็ลองไปขายตามหมู่บ้านตามนี่ลองเบิ่ง รับรองว่าจั่งใดก็ได้ขายครับพี่น้อง บาดนี้ก็เพิ่นฮู้แล้วว่าเฮาเลี้ยงปลา เดี๋ยวตลาดก็เข้ามาหาเฮาเอง แค่นั้น เดี๋ยวสิบ่มีปลาขายให้เพิ่น แค่นั้นเองครับผมเนาะ เฮ็ดคือของบ่าวนองนี่ไว้ ตรงนี้ก็เลี้ยงไว้เรื่อยๆ เพิ่นก็เข้ามานี่ บางเทื่อก็อยากได้พันธุ์น้อย ลูกน้อย เพิ่น เฮาก็ขายไปบ่ทันได้ เพราะว่าเฮาก็อยากได้เป็นกิโล สักสามเดือน สี่เดือน เฮาค่อยขาย เฮาก็สิได้ไปนำแหน่ หลักๆ แล้วนี่ก็คือให้ได้กินก่อน นี่ครับผม เลี้ยงไว้ให้เจ้าของได้กิน ละเหลือนั่นล่ะก็สิได้ขาย การตลาดบ่ยาก เพียงตั้งแต่ให้เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่แค่นั้น คิดแค่ว่าเลี้ยงจั่งใดให้เพิ่นใหญ่และให้เพิ่นรอด และเฮ็ดจั่งใดให้เฮาลดต้นทุนลงมา สิได้กำไร นี่ครับผม คือของบ่าวนอง บ่าวนองก็มีหลายๆ คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอก ก็พิมพ์เข้าไปนะครับเนาะ ไปเบิ่ง เพราะว่าบ่าวนองนี่ก็เฮ็ดลดต้นทุน แล้วก็เฮ็ดได้ แล้วก็เลยลองให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ได้เฮ็ด พอได้ค่ารถค่าใช้จ่ายของเฮามา นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งคือเก่าล่ะครับผม พอได้ให้อาหารปลา เบิ่งสวนอยู่นี่แหละครับผมเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ